ย้ายไม่ย้าย สุพรรณเคลื่อนไหวแล้ว หลังตกเป็นข่าวคัมแบ็กเมืองทอง สุพรรณ ทองสงค์เคลื่อนไหวแล้ว หลังตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ที่ต้องการดึงไปแทนที่อดิศร พรหมรักษ์ ยังเป็นกระแสข่าวที่แฟนบอลไทยให้ความสนใจเกี่ยวกับอนาคตของสุพรรณ ทองสงค์ กองหลังกัปตันทีมสุพรรณบุรี เอฟซี หลังได้รับความสนใจจาก เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ที่ต้องการดึงกลับไปเสริมทัพแทนที่อดิศร พรหมรักษ์ที่ย้ายไปการท่าเรือ เอฟซี กัปตันทีมช้างศึกยุทธหัตถี ถือเป็นเด็กสร้างของกิเลนผยอง ลงเล่นกับทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ก่อนถูกปล่อยไปเก็บประสบการณ์กับอัสสัมชัญยูไนเต็ด และสมุทรสงคราม บี ที ยู ปี สองพันสิบห้า และย้ายไปร่วมทีมบ้านเกิด สุพรรณบุรี เอฟซี ในช่วงเลกที่สองของปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนพัฒนาฝีเท้า จนก้าวขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่ และได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมในปีนี้ โดยสุพรรณ ทองสงค์เคลื่อนไหวผ่านสื่อโซเชียลสั้นๆ แต่ได้ใจความว่า ความหมายก็คือรักบ้าน ทำให้เชื่อว่าเจ้าตัวไม่มีความต้องการ ที่จะย้ายออกจากทีมบ้านเกิดกลับไปค้าแข้งกับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดแต่อย่างใด สำหรับผลงานของสุพรรณบุรี เอฟซี ในสี่เกมแรก ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง รั้งอันดับ หก ของตารางคะแนน